ร้านแว่นด็อกเตอร์อาย สาขากระทุ่มแบน ตั้งอยู่ถนนสุคนธวิท ตรงข้ามคลินิกหมออภิชาติ แค่หน้าร้านก็เจอโปรโมชั่นมากมายแล้วค่ะ เราไปพบบรรยากาศภายในร้านกันเลยค่ะ ในร้านก็โล่งโปร่งสบาย มีพื้นที่ที่สามารถรองรับลูกค้าได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะแออัดเลยค่ะ และก็ยังมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยเพื่อที่จะวัดสายตาของลูกค้าได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ ทางร้านมีแว่นตามากกว่าพันรายการให้ลูกค้าได้ลองเลือก ลองชม ลองสวมใส่ได้เลยนะคะ ทั้งทันสมัยและคลาสสิก oversize ก็มีนะคะ กำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงจนถึง หนึ่งทุ่มค่ะ